Enjoy.
ปึ้งห้ามา อ้าว
Player,
สวยจ้า คูณสามเท่าไปดิ โอ้โห ปอกแปดจ้ะ โอ้ยหวานเจี๊ยบจ้า
Three X for multipliers.
เป็นไง บวกมาแปดร้อย ที่เด็ดอยู่ที่ตัวคูณนะจ๊ะ มา ดอกต่อไปเราลงแดงสองร้อยไปเลย แบงเกิลนะ
No more bets. Please round high, small, two player. four x plus five alphabet.
โอ้โหขอตัวคูณ
Oh, thank you so much,
เน้นๆอีกได้ไหมจ๊ะ
Enjoy.
ปึ้ง เปิดมาโหหน้า แปด
You're so gentleman.
หน้าแปด โอ้โห ห้าว่ะ
The banker. Player
โอ้โห โดนเนาะดอกนี้
one
ไม่เป็นไร เราสู้ต่อไปจ้ะ
twenty.
มา ไม้นี้ไปไหนดี ไปซ้ำที่แดงเนาะ
Players, thank you for joining.
โอ้โหสองตัดสองเนาะ
Two rounds.
ยังไง
All the bets. Thank you.
ดอกนี้
Please round cards nine of hearts, two x, ten of hearts, three x. Enjoy.
โอ้โห มาหน้านี้
Five for the player.
ปึ้ง โอ้โห บอดจ้ะ
Oh,
ปึ๊บ อ้าวลดแต้มไปดิ อ้าว โดนดีแบบนี้
seven.
สวยงาม ตามท้องเรื่อง